สวัสดีทุกคนนะ ก็วันนี้เราจะมาพบกับช่อง Member Channel หรือเปล่า เออ น่าจะใช่แล้วมั้ง โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแมปซอมบี้ อ้าว ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ รู้สึกเหมือนว่ามันจะเกิดปัญหาการบั๊กนะ เดี๋ยวขอไปแบบเข้าใหม่ก่อนนะ ทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะ แต่ไม่รู้มันจะเข้าได้ไหม เอาเข้าได้ด้วย มันจะเป็นแบบยิงซอมบี้นะ ไม่รู้พูดไปแล้วยังนะทุกคน อันนี้เขาให้เลือกด่านนะทุกคน ด่านแรกเลยนะทุกคน เน็ตก็จะกากๆ อย่างนี้แหละ ไม่ต้องซื้ออะไรมากนะทุกคน เพราะว่าเสียตังค์ไปเยอะมาก ตอนนี้ก็เจอกับเพื่อน ก็มันเป็นแบบยิงซอมบี้ทุกคน เราก็ต้องหาซอมบี้ ว้าว สวยมาก เหมือนมันอัปเดตปะ เฮ้ย ได้ยินเสียง โอ้โห ชัดเจนเลยด้านล่าง ก็ยิงมันไปเรื่อยๆ ว้าว ประมาณนี้ทุกคน ถ่ายปะเนี่ย อ๋อ ถ่ายอยู่ โอ้ ว้าว ว้าว เป็นอะไรไม่รู้ คือซอมบี้เยอะมากเลย ถ้าแบบเสียงมันดังเกินก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราเปลี่ยนไมค์นะทุกคน เราเปลี่ยนไมค์แล้ว มันก็เลยจะเสียงเปลี่ยนไปผิดปกติมั้ง เพราะว่าไมค์เก่ามันพังนะทุกคน อะไร ถ้าได้ยินเสียงดังเกินไปหรือว่าเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ยิงเลย ว้าว ตกใจ โอ้ ตรงนี้คือเยอะอยู่นะ โอ้ my god ว้าว ไปกันนะทุกคน ต้องไปหา รู้สึกมันอยู่ในนี้แล้ว น่ะ มีปืนด้วย แล้วก็ถังสีแดงนะ ไม่รู้คืออะไร โอ้ ว้าว ว้าว my god เอ้า เมื่อกี้มันตายเหรอ คืออยากเล่นด่านโหดๆ อ่ะ ทุกคน เมื่อกี้แบบกดมั่วๆ นะ เอ้ย เออ ใช่ เมื่อกี้แบบลองเปิดเสียงทุกคน แล้วได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้เยอะมากเลยอะ แต่มันไม่มีอ่ะ เออ นั่นไง ว้าว ยิงเลยนะคน เดี๋ยวถ้ามีคนดูคลิปนี้เราก็จะไป อะไรเดี๋ยว ถ้ามีคนดูคลิปนี้เราจะไปเล่นแบบยิงซอมบี้ในโรงเรียนนะทุกคน ที่มันดังๆ อ่ะ โอ้ย ซอมบี้เยอะมาก มาให้ฉันยิงซะดีๆ ไอ้ซอมบี้ อ้าว แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ คลิปนี้อาจจะไม่กี่นาทีนะทุกคน ใช่ได้แหละ ใช่ไหม มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ ก็โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จะหยุดถ่ายแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ ไหนจะต้องตัดต่ออะไรนู่นนี่นั่นอีกเนี่ยทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอลา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ถูกป่าวะ เออ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอลา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ